ครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ก็ตาย
อันนี้เจ้าของที่มาท่านผู้ชม
เป็นเจ้าของที่นะ
นึกว่ามาไล่แล้วเนาะ
เจ้าของที่ตรงที่เรานั่งอยู่นะฮะท่านผู้ชมอย่าตกใจนะฮะ
ที่เรานั่ง นี้พา ภรรยามาด้วยนะนี่คุณยายก็มาด้วย
อ่า
เนี่ย
นี่ตอนนี้คุณยาย
วันนั้นที่เรามาคุณพ่อยังไม่เห็นว่าเราถมที่ถมอะไร เพิ่งมาเห็นนี่บ่
อืม
เพิ่งเห็นนี่แหละ
เป็นจะได้เห็นแล้วคิดว่าวันนี้ว่าสิ
โอ้ได้การได้การ
เดี๋ยวบอกว่าไม่ง่าย
ถามว่า
ทำเร็ว
ไม่น่าทำเร็วขนาดนี้
ตอนแรกคิดว่าพวกผมมาเบิ้งไว้ซื่อๆบ่
เออมาเบิ่งไว้ซื่อๆว่ายันว่า
รักเพิ่งยังจะได้มาเฮ็ดเนาะ
ตอนแต่แรกคิดว่านานใช่ไหมกว่าจะมาทำ
เออขึ้นมานานเลย
ได้จากสองมือฮะมีคนมาพอมาพบในสองมือ
อืม
เออได้
สามมือ
นั่นแหละ
สองวันนี่แหละเนาะ
จะนี่เนาะ
ครับผม
สองมือ
สามมือจะนี่มาเฮ็ดเลยไวขนาดเลย
มาเร็วเค็มเร็ว
เร็ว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 
ไวขนาดเลยบ่
ดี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 
อืม
ไวเร็วที่สุดเลย
ฮะเร็วที่สุด
เร็ว
เร็วบ่เนาะเร็วเร็วเนาะ
เร็วเร็วไม่เร็ว
เร็วเร็ว
เร็วนะ นี่นะฮะท่านผู้ชมก็ขนเหล็กขนอะไรมาแล้ว
มาเร็วเนาะ
เดี๋
บางส่วนครับเหล็กบางส่วน
ยวจะ
มาทำผังที่ผัง
สั่งเสามื้อนี้เอาเสามาแล้ว
เอามาช่วงบ่ายครับ
สั่งมาแล้ว
ช่วงบ่ายเขามาส่ง
บ่
แบบนี้เราเกิน5
เสา
มื้อสิเรียบร้อยเลยเนาะ
เฮ้ย
เดือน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 
บ้านหลังนี้เนี่ยต้
เอ
บ่ละ
องบอกไว้ก่อน
อย่างไปตัดเกี่ยว
ข้าวมันใกล้สิพอเกี่ยวแล้ว
เนาะ
มาแต่
ยัง
เป็นเดือนเป็นเดือนเราเป็นเดือน
ทำไมไกลมาพี่
แล้วเจ้าสูบน้ำเพิ่งสูบ
เนาะ
เนี่ย
บ้านหลังนี้เนี่ยต้องบอกเอาไว้ก่อนว่า
เออ
พวกผมเนี่ยเป็นกลุ่ม YouTube บอแมนช่างมืออาชีพ
กลุ่มยูทูบเนาะ
เพราะฉะนั้น ทำอาจจะไม่ได้สวยอาจจะไม่ได้เร็วอาจจะไม่ได้เป๊ะ
เออแม่น
มากเท่าไหร่
เอาทำยังไงก็ทำไป
แต่ก็อยู่ได้
พออยู่ได้ก็เอาละ
แต่ก็อยู่ได้
อยู่ได้ดีกว่าหลังเก่าแน่นอน
แม่
เพ
ขนาดเลย
ราะฉะนั้นน่ะ
บอกที่พอ
ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ ประมาณ1 เดือนกว่าๆไม่ตั้งเป้า
เราไม่ตั้งเป้าดีกว่า เดี๋ยวรอดู
ใช่
ใช่แต่ว่านั่นแหละ
เราก็ทำด้วยลงคลิปด้วยเนาะลงคลิปด้วย
ทำเรื่อยๆดีกว่า
ไปเรื่อยๆนะ
ทำงานด้วย
เพราะว่านี่แหละงานของพวกผมหลักๆก็จะเป็นการถ่ายคลิปถ่ายอะไร
ถ่ายคลิปด้วยทำงานด้วยนะครับอาจจะช้าหน่อย
เป่าซะก่อนเนาะ ครับ
ขุดหลุมหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะใช้เวลานานกว่า
3 วัน
โหปตา
ได้ไหม โอ้นี่ว่า
ให้มันอาจจะนานกว่าช่างที่เขาทำ
เฮ็
รับจ้าง
ดไว้เนิ่นๆจ้าเนาะ
เพราะว่าถ้าเป็นช่างมืออาชีพเนี่ยเขาก็จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออ เจ้าของที่มา
เออบ่เว้า
ไปเรื่อย
ถึงก็ตกใจครับผมเห็นตรง
แล้วจ้างอาชีพเขามันไวอยู่แล้ว
นี่นะท่านผู้ชม
พวกผมก็ไม่ใช่ช่างแต่ก็ทำได้นิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ได้ครับแต่ว่าเสร็จแน่นอนเรื่องเสร็จอะ
เพราะว่าผมช่วยหลายหลังเนาะหลายหลังนะผมช่วยนะ
ครับเพราะว่าเสร็จมาหลายหลังแล้ว
ไป10 หลังแล้ว
ที่หลังเลย
ว่าง่ายๆ
ครับ10กว่าหลังแล้ว
พวกเราเนี่ยทำช่าง ทำบ้านทำอะไรเนี่ยเป็นเพราะว่าเราทำหลายหลังแล้วแต่ไปเรียนรู้มาแต่ไหนนะไม่มีครู
อ๋อ ได้นะครับผม บอกนม
เอา
นมกินได้นะนมนี่
ขนมกินได้นะพ่อ
ทำไมครับนี่นมกินได้นี่
หลังเปิดกินได้เลยครับ
แกะให้เพื่อนหน่อย
ได้ครับกินนั่งเลยครับแม่
โอ
นี่
เชิญ้นั่งที่
เชิญ
ของแม่เลยเนี่ย
นั่งอยู่
เชิญเจ้าที่นั่งที่ตัวเอง
อันนี้เจ้าที่นั่งที่ตัวเอง
ที่เราอยู่นี่
ครับผม
นี่นะทุกท่านอันนี้คือเจ้าของที่เจ้าของแคร่เลย
เออ
เราก็ขออนุญาตนั่งนะ ตามสบายเนาะ ขอแค่อย่าเอากาไฟมาจูดนี่เนาะ
ไม่ครับ กินก่อนเดียวครับว่าเดี๋ยวทีเมา
อย่างเดียวเลยแหละ
ก่อนเนาะมันที่เมาเนาะ
เออ
ครับ
คุณพ่อขออย่างเดียวอย่าเอากาไฟมาจูดเฟือง
โอ้สุภาพสุเสียงเลยกัน
ไม่มีใครดูดบุหรี่ครับไม่มีใครดูดบุหรี่
เพียงแล้วแหละบ่มี
โอ้ค่อยเลยดูแล้ว
ของ เดี๋ยวผมไม่
โอ้ดีๆแหละคนมือเธอสบาย
ครับผม
อร่อยไหมครับคุณพ่อ
ซักน้ำ
ยังไม่มี
ไฟฟืนเลยน่าที่จะเอาไฟเข้ามาเนาะมุงนี้เนาะขาดไฟ
ยังมีน้ำประปาอยู่
อร่อยไหมครับพ่อ
เห็นน้ำประปาเอา
ก็คือบ้านหลังนี้เนี่ย พวกผมทำแค่ตัวบ้านไปก่อน เพราะว่างบประมาณเรามันไม่ได้เยอะ เฮ็ดซ้ำโตเฮือนก่อน คันว่ามีเพิ่มเติมมันยังค่อยว่ากันทีหลัง แต่ว่าเบื้องต้นก็สิเฮ็ดให้โตเฮือนเอาไว้ให้อยู่ก่อน
ห้อง
ส่วนว่าต้องอันมีไฟมีอะไรไหม คือเป็นเรื่องของอนาคตเรื่องต่อไป อาจสิมีหรือบ่มีกะ
มีแล้วแหละเขามาวัดไว้เรื่องไฟ
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะใช้เวลาใด
หมายถึงอันเสาไฟในหมู่บ้านคนละกัน คือบ้าน
เรา
ของพวกเรานี่
ผมมีตัวบ้านมีห้องแต่ห้องให้เนาะมีสองห้องให้
เออ
ครับผม
มีตัวบ้านก็ดีใจแล้ว
ครับเตะพงเตะปืนอย่างดี
พ่อแม่เพิ่นก็ไม่คิดไม่
โอ้ปัดเร็วเลยจังจะลองบ้านเนาะ
ฉลองแล้วเว้ยไปฉลองไม่ได้เลย
พ่อเลี้ยงควายใช่ไหมครับเดี๋ยวล้มควายเลย
ว้าว
ควายจะลงบ้าน
โอ้กินหมดบ้านนี่ก็บ่หมดใหญ่
มึงตั้งเฮงไว้ โอเคนะครับผม
เลี้ยงควายเลี้ยงได้อยู่ริมอ่างตรงนู้นเนาะ เห็นว่าวิวบรรยากาศดีอยู่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะเข้าไปชม
ไปนะ
ให้ทางพ่อพาทัวร์หน่อยเนาะ
ได้นะพ่อเนาะ
อ่ะนี่นะคุณพ่อก็มาดู
นากับทั่วปานไหน
นี่นะ
มันคือว่าเนาะมันริมเขื่อนเนาะจำ
ฝากไว้เท่านี้นะทุกท่านนะคุณพ่อเพิ่นก็มาเห็นก็ตกใจนะท่านผู้ชม สวัสดีครับ
อ๋อ